พุทธัสสะ สัทธาชาตละมานานังอโหวัตตานิสิทธินัง นิพพานังอธิมุตตานังอัฏฐังคัจฉันติอาสวาติ ณ บัดนี้จะแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อฉลองศรัทธา และเพิ่มพูนปัญญาบารมีของท่านสาธุชน ผู้ประกอบการกุศลในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นอนุคามีติดตามในความสุขแก่ตนในทางภพนี้และภพหน้า พระธรรมเทศนาที่จะนำมาแสดงในวันนี้มีชื่อว่า นามปุณณทาสีอันมี มาในอรรถกถาธรรมบทปรากฏความตาม ตำรา สืบมาดังนี้ ในครั้งพุทธกาลสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ประทับสำราญอยู่ณ บรรพตเขาคิชกูฏเมืองราชคฤห์ราชธานี มีนางทาสีของท่าน ละเศรษฐีคนหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าคุณนาง เป็นนางขยันทำงานมาก อยู่มาวันหนึ่งท่านเศรษฐีได้ข่าว อยู่มาวันหนึ่งท่านเศรษฐีได้ให้ข้าวเปลือกแก่เธอจำนวนมาก เพื่อ
หมาเฮ็ดให้เหรอหมาแต่งให้เหรอเอาตัวเก่าแล้วมันบ่ได้ ไม่จับเสือมันได้น่ะ เอาเพียง
วันหนึ่งท่านเศรษฐีได้ให้ข้าวเปลือกแก่เธอจำนวนมาก เพื่อให้ซ้อมตำ
ไปบ่ได้หมา
นางปุณณาจึงได้ตามประทีปตำข้าวเปลือกในเวลากลางคืน เมื่อเธอตำข้าวเหน็ดเหนื่อยมากก็มีเหงื่อไหลเปียกชุ่มทั่วร่างกาย เธอไปยืนพักผ่อนรับลม
บ่ลืมเปิดบ่ บ่ลืมเปิดบ่
อยู่นอกโรง ตำข้าว
เปิดไฟมึงดู เปิดไฟมันกิน เออ
ในกาลนั้นพระทัพพมัลลบุตร ผู้เป็นจัดอาสนะให้แก่ภิกษุทั้งหลาย ในเวลากลางคืนบรรดาพระภิกษุสงฆ์ได้พากันไปฟังพระธรรมเทศน์ของ พระพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์ทรงแสดงธรรมมีธรรมแก่ภิกษุเป็นกิจวัตรประจำวัน เมื่อเทศเสร็จจบลงแล้วภิกษุทั้งหลายได้เดินกลับไปยังเสนาสนะที่พักของตน แต่เนื่องจากเป็นเวลากลางคืนเดือนมืด จึงมองไม่ค่อยเห็นทางเดิน ท่านพระลัพพมัลลบุตรผู้ ดูแลที่พัก จึงใช้อำนาจฤทธิ์เนรมิตเป็นภิกษุหลายรูป ให้นิ้วมือมีแสงสว่างเดินนำหน้าแสดงทางเดินแก่ภิกษุทั้งหลาย ผู้เดินเข้าไปสู่ที่พักของตน ฝ่ายนางปุณณาเห็นภิกษุทั้งหลายเดินอยู่บนยอดเขา โดยอาศัยแสงสว่างในเวลากลางคืนดึกดื่นก็คิดว่า ในเวลากลางคืนดึกดื่นเช่นนี้สำหรับตัวเราได้รับความทุกข์ไม่ได้หลับนอนแต่เหตุไรพระคุณเจ้าทั้งหลาย จึงไม่พากันหลับนอนแล้วนางก็เข้าใจผิด ไปว่าเหตุที่ภิกษุทั้งหลายไม่หลับนอนคงจะเกิดความเจ็บปวดแก่ภิกษุ รูปในที่นี้ เกิดแก่ภิกษุบางรูปในที่นี้หรือเกิดอันตรายจากถูกงูพิษขบ กัดแน่แท้ เมื่อคิดดังนั้นแล้วเธอก็หยิบเอารำข้าวมาทำขนมบนฝ่ามือปิ้ง บนถ่านเพลิงแล้วห่อใส่ครก คิดว่าจะเคี้ยวกินในเวลาเดินไปตักน้ำที่ท่าน้ำแล้วถือหม้อน้ำ <coughs> เดินไปท่าน้ำในระหว่างทาง เธอได้พบสมเด็จพระบรมศาสดาคิดว่า ในวันอื่นที่แล้วมาแม้เราเคยพบพระบรมศาสดา แต่ไม่มีเครื่องไทยทานถวายท่าน เมื่อมีเครื่องไทยทานแต่ไม่มีโอกาสได้พบพระศาสดา แต่สำหรับวันนี้เครื่องไทยทานของเราก็มี แม้พระบรมศาสดาก็อยู่เฉพาะหน้า ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ทรงดำริว่าทานนี้เศร้าหมองหรือปาณีต เราก็คงจะได้ถวายทานด้วยขนมที่ทำด้วยรำข้าวนี้ คิดดังนี้แล้วเธอก็วางหม้อน้ำไว้ด้านหนึ่ง ถวายบังคมพระบรมศาสดา ทราบทูลว่าข้าพระองค์ ขออาราธนาพระพุทธองค์โปรดรับทานที่เศร้าหมองนี้ทำการสงเคราะห์ข้าพระองค์เถิดพระเจ้าข้า สมเด็จพระ